สวัสดีค่ะ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ คือปิ๊กยังรู้สึกว่าค้างคาใจอะค่ะ เอ่อ อาหารแมวป่วยอะนะคะ ปิ๊กยังอธิบายไม่ครบทุกยี่ห้อนะคะ เอ่อ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ แต่ตัวนี้คือได้ดูแล้วล่ะ อาหารแมวป่วยนะคะ ณ วันที่ปิ๊กซื้อ เอิ่ม วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ หกสาม สิบเจ็ด หรือ สิบหก นี่แหละ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ก็เป็นสามยี่ห้อนี้นะคะ สามยี่ห้อนี้เนาะ เอายี่ห้อแรกก่อนนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ S-MELLOW Choice นะคะ เขาบอกว่าผลิตในประเทศไทยนะคะ แต่ก็มีการเครดิตตัวเองว่าเป็น เอ่อ เป็นเนื้อนำเข้าจากนิวซีแลนด์นะคะ ยี่ห้อนี้เขาแบ่งเป็นสุนัขกับแมวนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็น เอ่อ Recovery นะคะ ตัวนี้ได้ทั้งสุนัขและแมวนะคะ คืออาหารทั้งสามชนิดนี้สำหรับสุนัขและแมวป่วยนะคะ แล้วก็มี หรือว่าเขาบอกว่าสามารถให้ เอ่อ หลังผ่าตัดพักฟื้นอย่างเงี้ย ให้กินได้หมดเลยนะคะ ปิ๊กเน้นว่าปิ๊กจะมาเปิดให้ดูเนื้อข้างในเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าปิ๊กสามารถ เออ ปิ๊กตอนที่ใจเก่งเขาป่วยปิ๊กพยายามที่จะหาว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะคะ ปิ๊กกลัวว่าซื้อมาแล้วเขาจะไม่ทาน แล้วก็ราคาไม่ใช่ถูกๆนะ ตัวนี้ราคากระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นตอนที่ปิ๊กซื้อมาซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ Recovery นะคะ ตัวนี้ราคาเห็นอยู่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่โปรโมชั่นเหมือนกันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาจะมีปริมาณบอกไว้เลยนะคะ ทุกกระป๋องนะ จะมีปริมาณบอกไว้ ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แต่โปรโมชั่นเหมือนกัน เก้าสิบเก้า บาท ณ วันที่ปิ๊กซื้อนะคะ ตัวนี้เป็น เอ ดี เอ ดี ก็สามารถทานได้ทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ ทั้งน้องหมาที่ป่วยหรือพักฟื้น น้องแมวก็เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าอะไรอร่อยกว่ากัน ไม่ทราบค่ะ แต่ว่าปิ๊กอยากจะเปิดให้ดูเนื้อนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ดูตัวนี้ไปแล้วแหละ เพราะว่าใจเก่งเขาทานตัวนี้ก่อนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ปิ๊กเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะทำที่ประเทศไทยนะคะ แต่ฝานี่ญี่ปุ่นมากเลยอะ ก็คงจะต้องมีส่งออกบ้างอะเนาะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นเนาะ เปิดเลยนะคะ เนื้อก็เป็นเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างหน้าเหมือนคล้ายๆจะเป็น ยังไงอะ คล้ายๆจะเป็นไขมันสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นใสๆอย่างนี้นะคะ เนื้อก็จะออกนุ่มๆนะ ตอนที่ปิ๊กให้ ใจเก่งเขาทานปิ๊กก็คือใช้ใช้นิ้วนะคะ ทำให้มันคล้ายๆกับเป็นขนมที่สุดอะขนมแมวเลียเนาะเขาชอบก็จะเป็นนุ่มๆอย่างนี้เลย เนื้อสัมผัสก็จะเป็นนุ่มๆอย่างนี้นะคะ ก็เอาไว้สำหรับ สัตว์ที่เขาไม่อยากเคี้ยวอะเนาะ อันนี้ของน้องแมวนะคะ อันนี้ของน้องแมวโดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเทนะคะ นั่นมีคนมารอด้วย <laughs> สองคนนะ ใจกล้ากับใจดี อ๋อ ก็เหลว แบบว่าออกมาไม่หมดนะคะ อันนี้นะคะ S-MELLOW Choice นะคะ เขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ไม่มีเป็นความเป็นชิ้นนะ ขออนุญาตนะคะ เออ ไม่มีความเป็นชิ้น เป็นแบบอย่างนี้นะคะ สามารถให้น้องแมวเลียได้อะ ปิ๊กทำ ปิ๊กทำแบบนี้ตอนที่ใจเก่งก็คือปิ๊กให้เขาเลียอย่างนี้นะคะ อันนี้ S-MELLOW Choice นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูยี่ห้อถัดไป Recovery นะคะ อันนี้หลายๆคนเขาก็พูดถึงนะคะว่าดีทีเดียว มีแต่ส่วนที่จำเป็นนะคะกับน้องหมาน้องแมวเนาะ อันนี้ปริมาณการทานนะคะ ทุกยี่ห้อจะมีบอกไว้หมดนะคะ แต่ละยี่ห้อก็จะปริมาณการทานต่างกันไปนะคะ ก่อนให้เขาทานก็ควรจะดูก่อนนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่า จะ จะ จะถามจริงๆพี่ก็ว่าถูกกว่าตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้มันเล็กกว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้พูดถึงราคาเต็มนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ ร้อยห้าสิบ Recovery นะคะ อันนี้ทานได้ทั้งสุนัขและแมวนะคะ เขามีรูปสองคนเลยเห็นไหม นี่รูปทั้งสุนัขและแมวเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ คือที่ปิ๊กอยากรู้นะคะ ว่าข้างในเขาเป็นยังไงเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ใจเก่งเขาทานแบบเลือกอะค่ะ ใน ใน ในอาหารเปียกที่บางทีมันมีชิ้นเนื้อปลานะคะ เมื่อก่อนเขาชอบมาก แต่พอเขาป่วยเขา เขาก็ไม่ชอบแล้วอะ ทำให้ปิ๊กก็อยากจะรู้ก่อนนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บ เราจะเห็นน้ำอย่างชัดเจนนะคะ ที่เขากลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยนะคะ น้ำอย่างชัดเจน คือไม่ได้เป็น เอ่อ ตัว Mellow Choice นะคะ ที่เราเปิดออกมาเนี่ย ข้างหน้าผิวหน้าเขา ถึงแม้ว่าเวลาเขาเทมาแล้วเขาจะมีน้ำนะคะ แต่ผิวหน้าเขาจะเป็นเจลาตินนะคะ ลักษณะแบบนั้น อันนี้ผิวหน้าเป็นน้ำ น้ำให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทออกมา อันนั้นเทค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่เราลอง เราลองดูอันนี้ ปั๊บ โอ้ อันนี้เทออกมาได้เลย โอ้ อันนี้เทออกมาได้เลยค่ะ Recovery นะคะ แล้วก็น้ำ ก็ที่ ที่ก้นก็ยังเยอะว่าชัดเจนอะนะคะ แต่อันนี้เทออกมาแล้วคือ คือความที่เขา อันนี้ S-MELLOW Choice นะคะ ความที่เขาแน่นๆ หมายถึงว่าเทออกมาไม่ค่อยออก ก็ต้องกระแทกกระแทกออกมานะคะ แล้วก็ดูเนื้อ เนื้อเขาก็นุ่ม อันนี้เนื้อก็ดึงๆนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัก อืม พอ แต่พอตักมาก็นุ่มๆเท่ากันนะคะ พอตักมาก็ลักษณะนุ่มๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่มี เอ่อ ชิ้นปลาใหญ่เหมือนกันนะคะ เหมาะกับสัตว์ป่วยจริงๆ ก็นุ่มๆเหมือนกันนะ นุ่มๆเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกยี่ห้อหนึ่ง มาถึง เอ ดี นะคะ ของค่ายนี้ เอ่อ อันนี้คือโดยส่วนใหญ่ป้ายของ ของ ของบริษัทอะนะคะ จะโดนทับด้วยป้าย คือภาษาไทยนะคะ อันนี้เป็นภาษาไทยเนาะ เขาจะแปะทับ แล้วก็ตัวป้ายลดราคาก็จะแปะทับนะคะ ทำให้ก็คงจะไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ แต่เดี๋ยวพี่จะเทเนื้อให้ดูนะคะ เปิดเลยนะคะ อันนี้เปิดมาแล้วนะคะ ของ เอ ดี ชัดเจนเลยว่าแห้งเลย แห้งเลยค่ะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเท เทได้ง่ายหรือไม่ ไม่น่าจะง่ายเนาะปึ๊บ ออกมาแล้ว อันนี้ตัว เอ ดี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กรัมนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้แพงที่สุดเลยปิ๊กว่า <laughs> ถ้างั้นอันนี้แพงที่สุดเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ปิ๊กเปิดเหมือนกันนะ ปิ๊กไม่เคย ไม่ ไม่ ไม่เคยให้สุนัขหรือว่าแมวทานมาก่อนนะคะ พอเทออกมานะคะ ก็จะเห็นความเงา ก็คือเขาต้องมีน้ำบ้างอะเนาะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่เปียกออกมานะคะ มันไม่ได้ไหลหรือว่าอะไรก็คือความเงา พอตัก โอ้ ปิ๊กว่าเขาเนื้อ เขา เขา เขาแน่นกว่านะ แต่ว่าไหนลองตักออกมา เนี่ย เขาตักออกมาแล้วเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาไม่ได้เป็นเหลวๆนะ เนี่ยเป็นก้อนอย่างเงี้ย คือก็คือไม่ได้ ไม่ได้เหลวนะ ก็คือเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นทานได้ ก็คือสำหรับสุนัขและแมวป่วยอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเหลวๆนะคะ เป็นคล้ายๆเป็น ไม่ได้ใส่น้ำเยอะ เอางี้ดีกว่าเนาะ ปิ๊กว่า ทั้งสามยี่ห้อเนี้ยนะคะ ใจดีกับใจกล้ามายืนรอมากเลย อันนี้นะคะ เอ ดี นะ ถ้วยนี้ ถ้วย ถ้วยกลางนะคะ ก็คือ Recovery นะคะ ถ้วยริมนี้ก็คือ S-MELLOW Choice นะคะ ถามปิ๊กนะ คือปริมาณน้ำอะค่ะ อันนี้เขาเยอะที่สุดเลยนะ คือมันเห็นได้ชัดเจนนะคะ เห็นได้ชัดเจนนะคะ ปริมาณน้ำเยอะที่สุด ปิ๊กว่านะ แต่เขาเนื้อเขาก็เยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้เขาหนักสุดนะคะ เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ อันนี้เขาก็เละๆเหมือนกัน มีความ มีความเป็นน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ปิ๊กคิดว่ามันน้อยกว่านะ น้อยกว่า ดึงๆ ดึงๆ อย่างนี้เลย เละๆแบบนี้เลยนะ คือเนื้อเขาเป็นอย่างนี้เลย เปิดมาครั้งแรกนะคะ เป็นแบบคล้ายๆเจลาตินอะ คล้ายๆไขมันสัตว์นะคะ เคลือบอยู่ข้างหน้า พอเทออกมาข้างใต้ก็จะเป็นน้ำนะคะ เล็กน้อย แต่อันนี้เปิดมาเป็นน้ำเลย แล้วก็ดึงๆแบบลักษณะนี้นะคะ คือ คือ คือไม่ได้แตกก้อนออกมาเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ เอ ดี มันไม่มีน้ำเลย ปิ๊กว่าไม่มีน้ำเลยนะ ไม่มีความ คือเป็นน้ำแค่เคลือบเงาเงาเห็นไหมคะ เคลือบเงาเงาเป็นน้ำเฉยๆนะ อย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย เป็น เอ่ม คือเป็นน้ำมันมากกว่า ลักษณะเป็นน้ำมันเนาะ ลักษณะเป็นน้ำมันมากกว่าค่ะ ก็เนื้อก็คือจะแน่นๆเลยล่ะ เหมือนเป็น เหมือนตับบดที่เราทาขนมปังอะนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่เลือกเลยนะคะ ถ้างั้นก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละตัวจะเอ่อชอบตรงกับแบบไหนนะคะ อันนี้ปิ๊กเปิดให้ใจเก่งทาน แล้วปิ๊กก็บอกเลยว่าใจเก่งเขาชอบนะคะ เขาทานเยอะ S-MELLOW Choice นะคะ แล้วหลังจากนั้นที่ใจเก่งเขาเสียไปแล้วเนี่ย ปิ๊กก็ให้เอ่อใจดีกับใจกล้าทาน ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ คือเขาทานอร่อยอร่อยแหละ อันนี้ยังไม่เคยให้ทาน เดี๋ยวจะให้ทานนะคะ เพราะว่ารอต้มเตี้ยมกันอยู่ละ ก็อันนี้เปิดให้ดูนะคะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวนะคะ ที่ป่วยอยู่ตอนนี้นะคะ หวังว่าจะได้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ซื้อเลือกหายี่ห้อที่ตรงกับความต้องการของน้องเขาเลยนะคะ แล้วก็ทุกยี่ห้อมีเอ่อข้างกระป๋องนะคะ บอกปริมาณการทานไว้หมดนะคะ แต่ละตัวทานไม่เท่ากันนะคะ จากน้ำหนักนะคะ ขอให้น้องๆหายป่วยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ